ครับสวัสดีครับบันทึกณวันศุกร์ที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบเรียนขออนุญาตนะครับมาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ ว่ากันเฉพาะตะกรุดยุคปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นการจัดสร้างนะครับโดยพระอาจารย์อนันต์อนันโท วัดแสงธรรมปุราราม นะครับตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับหรือ ชื่อเดิมวัดก็คือวัดบางปูเก่า นะครับก็อยู่เส้นสาย บางปูสายเก่านะฮะที่จะออกชลบุรีออก แม่น้ำบางปะกงนะครับออกจังหวัดฉะเชิงเทราได้นะครับ เรื่องราวในวันนี้ที่เราจะบอกกล่าวเล่าถึงก็คือเรื่องของตะกรุดโทนนะครับ ตะกรุดโทนรุ่นสอสอเสือนะครับจุดทอธงจุด สองนะครับก็คือรุ่นตะกรุดโทนสอทอสอง นะครับความยาวประมาณสามนิ้วนะครับความกว้างก็จะประมาณ สามหุนนะครับก็ประมาณเก้ามิลนะครับแปดมิลเก้ามิลไม่เกินสิบมิล นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเนื้อตะกั่ว ตะกรุด รุ่นนี้นะครับถือว่ามีการจัดสร้างกันตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก็คือย้อนหลังกลับไปเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยหยิบยกเรื่องราวมาไว้บันทึกเป็นประวัติศาสตร์ตะกรุดนี้มีความน่าสนใจยังไง นะครับ นะครับตามใบประกอบใบแนบมาถือว่าตะกรุดนี้นะฮะจานพระอักขระของพระเกจิคณาจารย์ห้าองค์ห้าท่าน นะครับห้าองค์ห้าท่านเป็นพระโบราณคณาจารย์ นะครับก็จะปรากฏพระอักขระเลขยันต์ดังนี้นะครับดังที่เราเห็น นะครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันตรงท้ายเรื่องนะครับดังนั้น นะครับ ตะกรุดนะครับสทสอง นะครับ ก็ปรากฏโค้ดปรากฏสัญลักษณ์ นะครับปรากฏโค้ดปรากฏสัญลักษณ์ให้เราได้เห็น นะครับก็คือตัว นะครับ สอเสือ นะครับ มีจุดน้อยๆนะครับแล้วก็ทอธงแล้วก็เลขสองอยู่ภายในวงกลมนะครับ ก็น่าจะมีความชัดเจนนะครับที่เราได้เห็นนะรวมถึงนะครับ การลงเหล็กจานมือนะครับเรียกสูตรลงพระอักขระคาถาทีละดอกนะครับทีละดอกทีละพระอักขระคาถา นะครับ ถือว่าเป็นการจัดสร้างที่ประกอบ พิธี พุทธาภิเษกนะครับพระเกจิคณาจารย์ที่นั่งที่ได้รับการอาราธนานิมนต์นั่งปกปลูกเสก นะครับบริกรรมภาวนา แผ่เมตตาบารมีธรรมนะครับ นะครับก็ได้แก่หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อติสักโขนะครับวัดประดูนะครับ นะครับใน ขณะนั้นก็สมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครู นะครับเป็นพระครูเดี๋ยวนี้ท่านเป็นเจ้าคุณแหละนะครับ หลวงพ่อเอื้อนนะครับพ่อเอื้อนอัตตมโนวัดวังแดงใต้ นะครับ พระเกจิอาจารย์สายครูเก่าลุ่มแม่น้ำป่าสักนะครับ พระอาจารย์ออสนะครับพระอาจารย์ออสพระอาจารย์อิทธิพลนะครับพระอาจารย์อิทธิพลวัดสายไหม นะครับปทุมธานีเจ้าของ ตำรับตะกรุดนะครับตะกรุดลูกปืนนะครับตะกรุดลูกปืนที่โด่งดังที่ว่าเหนียวกันนักเหนียวกันหนา นะครับสามารถลงมีดลงไม้ลงปืนกันได้เลย นะครับ แล้วก็ร่วมด้วยกับพระเกจิอาจารย์อีกหลายท่านนะครับโดยมีองค์สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ นะครับสมเด็จช่วงนะครับวัดปากน้ำเป็นองค์ประธานนะครับ ก็มีพระเกจิอาจารย์ที่ผม พอจะทราบพอรู้จักอย่างเช่น หลวงพ่อเหลือนะฮะหลวงพ่อเหลือวัดคันลัดเนี่ยนะฮะพระประแดง นะครับ วันนั้นผมก็เก็บภาพเก็บที่ระลึกมาไม่ครบหมดจบทุกองค์เหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้เท่าที่จดจำได้ นะครับก็มานั่งปลุกปลุกเสกอย่างเงี้ยแรงหลวง หลวงตะโมนะหลวงตะโมวัดตะเจียนะฮะที่เป็นพระเกจิอาจารย์ ที่อยู่ในแถบของบางปูนะฮะบางปูนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับให้ได้เห็นนะครับด้านข้าง นะครับ นะครับ หัวท้ายอุดผงพระพุทธคุณนะครับหัวท้ายอุดผงพระพุทธคุณนะครับ นะครับ แล้วม้วนม้วนก่อนแล้วมาอุดผงที่หลังนะครับ เรื่องราวที่เราจะพูดถึงก็คืออักขระเลขยันต์นะครับ น่าจะทราบกันดีตัวนี้นะครับเพราะว่าพระอักขระชุดนี้นะครับอันนิทัสสะอปปฏิคาตายะเนี่ยฮะ พระคาถาหัวใจมาติกานะครับ ปรากฏนะฮะปรากฏอยู่หลังเหรียญดวงชะตาของหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่พระเทพ วิทยาคมนะครับวัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาพระกิจอาจารย์นะครับลูกละลูกย่าโมหลานคนโคราชนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์อริยเจ้าก็จะใช้นะครับพระอักขระนี้ล้อม นะครับล้อมรอบเหรียญนะครับ พระอักขระนี้ดั้งเดิมต้นตำรับเป็นของหลวงพ่อเดิมพุทธสโลพระครูนิวาสธรรมขันธ์วัดหนองโพนะครับอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ นะครับนปิตุอ่ามาถึงนปิตุหรือณอุตลังณปืนแตกนะครับ เราเคยได้พาดพิงอิงถึงกันมาหลายหลายครั้งเหมือนกันนะนะครับสำหรับณณอุตลังนะครับก็คือณปิตุอุปิตัง ทาลัง ปิ ตุอุนะครับทารังปิตุอุ นะครับ ก็ถอดพระคาถามาเนี่ยนะฮะก็สายถือว่าเป็นสายของ ศักดิ์เสกเล็กยันนะครูแจ้นะครูแจ้ตอก นะครับ อยู่แถวบางลำพูนะฮะแถวบางลำพูสมัยก่อนถือว่าเป็นต้นตำรับนักอุตลัง นะครับในปัจจุบันนี้ก็น่าจะมีอาจารย์กิตนะครับอาจารย์กิตนะอุตลังเป็นผู้สืบทอดต่อเนื่องมาเป็นครูฆราวาสนะครับ ก็กล่าวกันว่าเป็นสายของหลวงพ่อทองวัดราชโยธานะครับ นะครับอ่านะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ นะครับ กล่าวกันว่าเป็น พระอักขถาที่เป็น อักขระวิเศษที่หลวงพ่อหลวงปู่เผือกนะครับหลวงปู่เผือกปัญญาทโรเนี่ยฮะ ใช้เป็นประจำนะครับหลวงปู่เผือกก็อยู่ ย่านๆเดียวกันนะครับก็ใกล้ชิดติดกับ เขาเรียกอะไรกิ่งแก้วติดสุวรรณภูมินะฮะก็สามารถทะลุออกออกกันได้จากวัดบางปูนะฮะ วัดบางปูเก่าเนี่ยหรือว่าแสงธรรมปุรารามนะครับ ดังนั้นเรื่องราวของนโมพุทธายะนะครับ ผมเคยได้ กล่าวถึงนะครับได้กล่าวถึงในเรื่องของเหรียญพยัคฆ์ชนะจนนะฮะหลังองค์ยันเสือหัวขาดไปนะครับหลังองค์ยันเสือหัวขาดไปก็ให้ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ของหลวงปู่บุญมาโชติธรรมมูนะครับ นะครับพระครูสุนทรโชติธรรมนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับดังนั้นผมเคยกล่าวไปแล้วสูตรหนึ่งอ่าต้องบอกอย่างนี้สูตรหนึ่ง นะครับสูตรหนึ่งอ่ะเราให้ดูก่อน นะครับก็คือนารานาราหิตังเทวังนะฮะโมหันเยธรรมมันโตนะฮะ โมหติเตอากาลยิกเนี่ยฮะพุชิตวาจตุสัจจานิพุชาเปติมาชนังเนี่ยนะฮะแล้วก็ทาติละเคจะโทสะจะนะโทเสจะนะฮะ ทาติโมเหจะจปานีนังนะครับและยชโตยชโตสัพพสตานัง นะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนอีกสูตรหนึ่งดีไหมอ่า นะครับเพราะเรื่อง เพราะเรื่องตัวเนี้ยนะครับเพราะเรื่องนโมพุทธายะนะครับ เป็นเรื่องราวที่ต้องทำความเข้าใจนะนะครับเพราะว่ามีหลายสูตรนะครับไม่ใช่ การที่เราจะมาศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันแบบ นะครับผ่านไปทีไม่ได้นะครับเราต้องรู้จักเลยสูตรนโมพุทธายะมายังไงนะครับเริ่มต้นมาจากปฐมบทยังไง นะครับพระพรหมเล็งญาณนะฮะผมเคยกล่าวไปแล้วนะครับเคยกล่าวไปแล้วนะครับ แล้วก็จนวิธีการเรียกลงอักขระเลขยันต์ที่เป็น เจ็ดพระอักขระนะครับเจ็ดพระอักขระแปด เจ็ด นะครับถือว่าเป็นปฐมบทในการเรียนนะครับเจ็ดพระอักขระนะครับแล้วก็แปดสลักที่เราจะต้องมาเรียน R I E E U O A O นะฮะแล้วก็อักขระวิเศษทั้งหกวรรคนะครับดังนั้นเนี่ยสูตรนะครับสูตรแรกที่ผมให้ไปแล้วนะครับสูตรที่สองก็ใช้นรานรหิตังเทวังนรเทวีหิปุชิตังนรานังกามปะเกหินามามิตังสุขันตังชิ ชิตัง โมหะมานังปริชิตังโมหะมัตตังปกาสิตังโมหะสัพพะตัญยุตยานังโมหะชิตังนามามิหัง พุทโธพุทธานังพุทธตังพุทธังจะพุทธสุภาสิตังพุทธตังสมานุปัตโตพุทธโช ตังนามามิหัง ทาตานังสัพพสัตตานังธาตุภูตังปกาสิตัง ตาทานังสัตต นิพานัง ธาตุภูตังนามามิหัง ยัตถะ ขันติสวิหายะ ยัตถธรรมะสปัญญา ยนะ ยัตถะสังฆา อนุปัตโต ยัตถะติตังนามามิหังนี่ถือว่าเป็นสูตรสองนะครับให้ได้เรียนรู้เรื่องของเราของพระเจ้าห้าพระองค์ นะครับเราต้องรู้ด้วยว่าพระเจ้าห้าพระองค์นโมพุทธยายเนี่ยนะฮะเป็น แม่บทนะครับแม่บทหรือแม่สูตรนะฮะ เราก็ถึงจะแตกออกมาเป็นน้ำพัทธะนะครับแตกออกมาเป็นน้ำพัทธะเป็นแม่ธาตุ นะครับแล้วก็มารวมกับธาตุกรณีจากพระกษะนะครับดังนั้นก็ต้องรู้ให้ลึกลึกซึ้งนะครับ ว่าสูตรเป็นยังไงองค์นี้นะครับองค์นี้นะครับเป็นองค์ยันนะนาวิเศษนะ นะครับถือว่าหลวงพ่อม่วงนะครับหลวงหลวงพ่อม่วงวัดยางงามจังหวัดราชบุรีเป็นผู้ใช้ นะครับเป็นผู้ใช้อย่างกว้างขวาง นะครับก็ปรากฏว่าด้านข้างมีพระอักขระคือปีทิธามินะครับปีทิธามินะครับ ก็ให้เราได้เห็นนะครับให้ได้จดจำเอานะครับ รายละเอียดนี้ผมคงบอกไม่ได้เพราะว่า ยันตัวนี้ผมไม่ได้ศึกษานะครับก็ขอเว้นละข้ามไว้ในด่าน นั้นที่เข้าใจกันดีทุกท่านแล้ว นะครับอ่ามาถึงตัวนี้ อ่ะ นะครับ นะครับแล้วก็มีวงวงล้อม นะครับที่เป็นกำแพงแก้วทั้งสามดวงนะฮะ นะครับ อ่ะตัวนี้เป็นของหลวงปู่สุขเกสโล นะครับพระครูวิมลคุณากรนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่า ครับ ตำบลปากคลองมะขามเฒ่าอำเภอพระสิงห์ นะครับจังหวัดชัยนาทมักจะใช้นะครับเราจะเห็นนะครับ ตัวอะเนี่ยอะตัวเนี้ยนะครับ บางคนก็เรียกอะกำแพงแก้วนะครับ นะครับ หรืออรหังกำแพงแก้วนะครับ ในหลังเหรียญของหลวงพ่อเอียกิติโกนะครับ พระครูสังวร นะสังวรกิติคุณนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านสัทธอุดมนะครับ นะครับอำเภอประจันตคามนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ในวัตถุมงคลในหลังเหรียญนะครับ ก็มาจากประมาณนี้ นะครับ ดังนั้นที่มาของ องค์ยันองค์นี้ก็คือ อรหังพุทธัง ปิดอุทวานัง อรหังธัมมัง ปิดอุทวานัง อรหังสังฆัง ปิดอุทวานังนะครับ คือการลงอะนะครับอะนะครับ อะนี่เขาก็ยังมีวิธีการลงแต่ผมไม่บอกอะปิดไว้ก่อนนะครับ ก็ถือว่ามีอะไรที่พิเศษพิสดารพอเวลาลงวงกลมแล้วก็จะใช้สูตรดังที่ผมกล่าวไปแล้ว นะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็ถือว่าเราได้มาศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะครับ ตะกรุดดอกเดียวบอกเรื่องราวเราได้อย่างมากมาย นะครับ ตะกรุดดอกเดียวนะครับ สามารถย้อนหลังไปถึงครูบาอาจารย์นะครับ ได้ถึงห้ารูป นะครับห้ารูปห้าองค์ห้าท่าน นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระบูรณาจารย์ที่ นะครับ เป็นสุดยอดนะครับ แห่งพระเกจิอาจารย์แห่งเดนสยาม ครับ แต่นี่เป็นตะกรุดใหม่ที่สร้างกันมาเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ นะครับ ถ้าเผื่อใครได้ไปพบเห็นเจอเจอนะครับ อยู่ในซองหรือออกนอกซองแล้วปรากฏว่ามีคำว่า สธสองอยู่ภายในวงกลมนะครับ ก็ให้ได้ทำความเข้าใจว่านี่เป็นของ นะครับตะกรุดโทนรุ่นสองของจัดสร้างโดยวัดแสงธรรมปุราราม หรือวัดบางปูเก่านะครับ โดยพระอาจารย์อนันต์อนันโทนะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นพระครูแล้ว นะครับ ก็ดังนั้นนะครับ เราถือว่าวันนี้เราได้ศึกษาเรียนรู้กันอย่างคล่องขวางแล้วนะครับ เราก็ทำความเข้าใจกันอย่างละเอียดคาย ถือว่าเป็นการทำความเข้าใจ เพิ่มเป็นชั้นเชิงนะครับ ผมก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับ แล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอเจอกันด้วยเรื่องใดสาระประโยชน์ใด นะฮะให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันก็ให้ได้ขอให้ได้ติดตามกัน นะครับ ขอให้ได้ติดตามกันไปโดยลำดับนะครับ นะครับ ว่าเราจะมีเรื่องราวที่เป็นความรู้นะครับ มาเผยแพร่ที่แผ่แบไตกัน นะครับ ให้ทุกๆท่านนะครับ ได้ทำความเข้าใจกัน ได้ศึกษาเรียนรู้นะ ได้ศึกษาก่อนสะสมนะครับ ก็ถือว่าเป็นของดีราคาถูกนะฮะตะกรุด นะครับ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมคงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ